สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะป้าจะมาอวดอาลัวการ์ตูนค่ะ เป็นผลงานของผู้เรียนในคลาสเรียนปฏิบัติของป้าเองนะคะ ชื่อคลาสว่าอาลัวการ์ตูนค่ะ ระยะเวลาการเรียนนะคะจะเรียนเต็มวันเลยนะคะ ส่วนตัวการ์ตูนนะคะ ในเซตที่เห็นนี้นะคะ น้องนักเรียนของป้านะคะเขาขอทำเองค่ะ คือเขาชอบตัวการ์ตูนในเซตของการ์ตูนอันปังแมนนะคะ ซึ่งบางตัวป้าก็ไม่รู้จักนะ น้องเขามีการ์ตูนในดวงใจเยอะมากๆเลยค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับผู้สอนนะคะ บางตัวการ์ตูนที่น้องเสนอมาป้าก็จะบอกว่าทำได้ ตัวนั้นเสนอมาทำไม่ได้ก็มีนะคะ สำหรับการเรียนการสอนจริงๆแล้วนะคะ ก็คือการวาดหน้าตาอาลัวก่อนที่จะแห้งค่ะ แต่เนื่องจากคลาสนี้เป็นพิเศษนะคะ คือน้องนักเรียนนะคะ ลงเรียน 2 วันติดกันค่ะ ป้าก็เลยให้เขาเรียนอาลัวก่อนนะคะ แล้วก็ฝากอาลัวไว้กับป้า ป้าก็จะมีหน้าที่ทำอาลัวให้แห้งนะคะ โดยเครื่องอบผลไม้แห้งนะคะ แล้วหลังจากนั้นในวันที่ 2 น้องมาเรียนเปียกการ์ตูนนะคะ ก็พอเลิกเรียนเปียกการ์ตูนเสร็จนะคะ ก็ให้เขานั่งวาดตกแต่งการ์ตูน หน้าตาต่างๆ ตามที่เห็นนี้เลยค่ะ น่ารักมากๆเลย บางคนก็อาจจะมีคำถามว่าถ้าไม่ได้ไปเรียนปฏิบัติล่ะคะ เพราะว่าโควิดตอนนี้ก็ไม่อยากจะออกไปไหนเลย ป้าจะบอกว่าป้าเองก็มีคอร์สออนไลน์ให้ด้วยนะคะ คอร์สออนไลน์คือเรียนในกลุ่มของ Facebook คนเรียนจะต้องมี Facebook นะ สามารถสอบถามโปรโมชั่นต่างๆได้นะคะ ตามรายละเอียดใต้คลิปเลย ในคอร์สออนไลน์ป้าก็อัดเป็นคลิปแบบนี้ละค่ะ แยกเป็นบทเรียนบทเรียนไว้ให้นะคะ ผู้เรียนสามารถดูซ้ำได้นะคะ มีปัญหาสามารถสอบถามป้าได้ด้วยเช่นกันนะ สำหรับวันนี้ป้าขออนุญาตประชาสัมพันธ์คอร์สนะคะ ทั้งคอร์สเรียนปฏิบัติ หรือคอร์สเรียนแบบออนไลน์นะคะ สามารถสอบถามป้าได้ในรายละเอียดใต้คลิปที่ป้าใส่ไว้ให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ